อมรินทร์ทีวี
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าแกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
ที่พลัด
ลูกชายเนี่ย ตอนนี้เขาก็เลยเข้าไปอยู่ในเรือนจำ ถ้าพ่อรู้ว่าเราอยู่จุดนี้กลัวพ่อรับไม่ได้ไหมครับ
กลัวอยู่แล้ว
หนูไม่รู้จะพูดอะไรเลยเพราะหนูก็คิดอะไรไม่ออกเลยอะการที่เป็นแบบเนี้ยหนูไม่เคยทำอะไรที่ไม่ดีเลย
หนูเชื่อมันได้ยังไง
อ้าว
อ้าว ร้อยสิบแปดมงกุฎ
ลูกต้องโดนเพื่อนล้ออยู่แล้วพี่พ่อขี้คุกพ่อติดคุกอะไรประมาณนี้ผมผมอยู่ในใจผมตลอด
ถ้าพ่อรู้ว่าเราอยู่จุดนี้กลัวพ่อรับไม่ได้ไหมครับ
ก็กลัวอยู่แล้วครับ กลัวอยู่แล้ว เราเป็นพ่อ เรายังสงสารลูกเลย ว่าทำไมเราไปทำอย่างนี้ ลูกจะคิดยังไง ก็มีสองแง่สองง่ามนี่ ว่าทำไมตั้งนานเราไม่ไปตามหาแต่จริงๆแล้วผมพยายามแล้วแล้วก็เราก็ถามนายจ้างแม่พ่อแล้ว
อืม
เราก็ได้ข้อมูลมา แต่เราไม่มีเงิน
จะไปหา
ไม่มีเงินพอและตอนนั้นเรายังเด็กเราไม่รู้จะไปยังไง
ครับ
เราไปไม่เป็น
รายการอีเต้ยอีจันขอชี้แจงให้ชัดเจนว่า ซีรีส์ความหวังคนคุกเราไม่มีเจตนาในการสร้างความสงสารหรือเรียกร้องความเห็นใจให้กับผู้ต้องขังและเราไม่ได้มองว่านักโทษคือเหยื่อของสังคม แต่เราเชื่อว่าในความผิดพลาดของใครคนหนึ่งยังมีบทเรียนที่คนทั้งสังคมสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้เรื่องราวเหล่านี้ไม่ใช่เพื่อสนับสนุนให้ใครผิดซ้ำแต่เพื่อเตือนใจและสะท้อนผลลัพธ์ของการกระทำ โดยเฉพาะสำหรับเยาวชนหรือใครก็ตามที่กำลังลังเลในเส้นทางชีวิตเราอยากให้เห็นชัดเจนว่าการกระทำผิดกฎหมายมีราคาที่ต้องจ่าย และบางครั้งราคานั้นก็คือการเสียคนที่เรารักไปตลอดชีวิต เราเข้าใจและเคารพทุกความรู้สึกของครอบครัวผู้เสียหายรวมถึงครอบครัวของผู้กระทำผิดที่อาจไม่ได้เลือกให้ชีวิตมาเป็นแบบนี้ ทุกการตัดสินใจของทีมงานยึดหลักความยินยอมและความปลอดภัยของทุกฝ่ายเป็นสำคัญ เราเพียงขอทำหน้าที่ผู้ถ่ายทอดอีกมุมของความจริงในสังคมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ความหวังหลังกำแพงเคสนี้เป็นเคสของโอมนะที่โดน คดี
ชิงทรัพย์
ชิงทรัพย์นะครับ จะตามหาพ่อเนาะ เบื้องต้นเนี่ยน้องให้เบาะแสมาว่าพ่อเคยอยู่ที่สุพรรณบุรีใช่ปะ
ใช่ แถวแถววัดวังว่า
อ่าไปแถวไปถามตรงข้ามวัดวังว่าจะเป็นบ้านเจ้านายเก่าของพ่อ
อ่าฮะ
ซึ่งพ่อเนี่ยเคยดูแลเจ้านายตอนป่วยด้วยเขาก็เลยจำข้อมูลของพ่อได้อะไรเงี้ยนะ
อืม
แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นของพ่อเนี่ย เขาบอกว่าเป็นคนอะไรนะอำเภอแม่สอดตำบลแม่ละมาด
จังหวัดตราด
จังหวัดตาก ไม่รู้ว่าตอนนี้จะอยู่ที่ตากหรืออยู่ที่สุพรรณอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้วติดต่อเจ้านายอดีตได้ไหมอดีตเจ้านายได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มตรงที่บ้านเจ้านายเก่าตรงข้ามวัดวังว่าที่สุพรรณบุรีก่อนละกันนะครับ
สุพรรณ
พิกัดแรกของความหวังอีเต้ยอีจันเดินทางมายังวัดวังว่าอำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อตามหาบ้านอดีตเจ้านายของพ่อโอมตามที่ได้ข้อมูลมา เราเริ่มต้นจากบ้านตรงข้ามเยื้องๆกับวัดนี่เลยละครับ คนที่ทำปูนปั้นเสือ สัตว์ต่างๆอะไรเงี้ยมีไหมแถวเนี้ยเป็นประติมากรรมอะรูปสัตว์ เขาบอกว่ามันจะเป็นทางที่สามารถไปวัดโพได้อะมีวัดโพไหมแถวนี้ วัดโพอยู่แถวไหนแม่พ่อแล้วเขาเคยมีลูกจ้างผมยาวๆไงเป็นผู้ชายผมยาวๆไหม
ไม่รู้นะเพราะมันเราไม่รู้ มันคนไม่คนคนติด
ลูกลูกจ้างผมยาวๆมันมีคนมาเลี้ยงหมาให้อยู่ไม่ไทย
ระหว่างทางภารกิจกับความหวังสลัวสลัวในที่สุดเราก็คลำทางมาจนเจอร้านปูนปั้นที่แรกแล้วล่ะครับ
ตรงนี้คือร้านทำปูนปั้นประติมากรรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับผม
ไม่ได้ทำพี่
ฮะ
ไม่ได้ทำแล้ว
ไม่ได้ทำแล้ว
อ๋อแสดงเคยทำตรงนี้ใช่ปะ
มาตรงนี้เคยทำใช่ไหมครับผม พี่เป็นเจ้าของร้านไหมครับ
พอดีพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อเหรอ
แกแกไปจังหวัด
ไม่ได้จะมาซื้อปูนปั้นหรอก แต่ว่าผมอ่ะชื่อเต้ย อีเต้ยอีจันครับ เป็นรายการตามหาคนที่พลัดพรากจากกัน
อ๋อครับ
จ้า พอดีมีลูกชายเขาจะตามหาพ่อนะคุณพี่ แล้วก็เขาบอกว่าคนที่จะรู้ว่าพ่อเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย ต้องมาถามกับ
เจ้าของ
เจ้าของร้านปูนปั้นตรงเนี้ย เพราะเขาเคยพ่อเคยเป็นลูกน้องของคนเจ้าของที่นี่นะครับผม
อ๋อพอดีพี่ผู้ชายแกเสียไปแล้วเหลือแต่แฟนแก
เหลือแต่แฟนแกเหรอครับ พี่เคยทำงานกับที่ร้านนี้มานานไหม
นานนะตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มเลย
นานเหรอ โอ้ยตั้งแต่เริ่มเลย โอเค คือพี่พอจะรู้จักคนชื่อชื่อ ที่ผมยาวๆอ่ะ
ผู้ชายผมยาว
ผู้ชายผมยาว
ใช่
ตาลุงแบบ
ฮะ
ที่
เขาชื่อนะครับผม
ชื่อจริง
บ้านบ้านอยู่แถว
เขาบอกว่าน่าจะเป็นคนที่นู่นอ่ะ แม่สอดตากนู่นเลยอะครับผม
นะต้องต้องถาม
จริงเหรอ คุณพ่อเต้ยบอกอย่างนี้ เอ่อ
ครับ
ตั้งใจฟังนะ
ครับผม
ลูกชายเนี่ยเขาเดินทางผิดพลาดนิดหน่อย
อ่า
อืม ตอนนี้เขาก็เลยเข้าไปอยู่ในเรือนจำ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น